วันนี้เราจะมาทำกะเพราอนุบาลกันนะครับ แต่อยากกินไข่นะ อันแรกเราก็ทอดไข่ไปก่อนครับ นี่ทอดไข่ดาวก่อนเลยนะครับ เราจะทำกะเพราอนุบาลนะครับ ไข่ไก่ครับ เจียวไม่สวย เอ้ยไข่ดาวไม่สวยเท่าไหร่ ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ถือมือเดียวถ่ายเลยครับ พักไว้พักไว้ก่อนนะครับ ลงไปครับ ต่อมานะครับ เราใส่พริกลงไป นี่ทำกะเพราอนุบาลนะครับ เมนู แต่ผักที่เยอะ ที่เคยกินตอนเด็กๆนะครับ <coughs> โอ้โห ฉุนมาก ทีนี้เราก็ใส่หมูลงไปครับ อื้อหือ ฉุนมากเลยครับ ฉุนมากเลย ครับ ต่อไปเราจะใส่ ผักครับ เมนูกะเพราอนุบาลส่วนมากจะมีถั่ว ถั่วฝักยาวแล้วก็ หอมใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราใส่ นี่เราก็ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็หอมใหญ่ลงไปครับ แล้วก็ผักนะครับ นี่คือ กะเพราอนุบาลนะครับ มีผัก ให้ ด้วยนะครับ บางคนเขาไม่ชอบนะครับ แต่ผมชอบครับ ตอนเป็นเด็กผมชอบมากเลย เมนูนี้ บางคนเขาบอกว่ากะเพรา ต้องมีเนื้ออย่างเดียว ไม่ต้องมาใส่ นี่นะครับ นี่แหละครับกะเพราอนุบาลของแท้ครับ เราจะมาเริ่มปรุงกันก่อนนะครับ ซอสหอยครับ น้ำปลาครับ ไปเราก็ใส่ใบกะเพราครับ กลิ่นกะเพราหอมมากครับ นี่ครับ กะเพราอนุบาลนะครับ ตอนเป็นเด็กชอบมากครับ พริกไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ สมัยก่อนเป็นถั่ว บาง บางทีก็มีแครอทใส่ด้วยนะ คิดถึงตอนเป็นเด็กเลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกะเพราอนุบาลครับ ผักสุกเรียบร้อย เมนูนี้อร่อยแน่นอนครับ อร่อยจริงครับ